ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับผม Mr. First Gamer วันนี้มารีวิว Minecraft 0.5.0 b1 มาแล้วเว้ยมาแล้ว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 โอเคเวอร์ชันนี้ก็มีแค่ระบบใหม่ชื่อว่า REALMS ไม่รู้อ่านว่าอะไรจะไม่ได้แล้วนะฮะ เออ ซึ่งบิวหนึ่งนี้ยังไม่มีของใหม่นะฮะ โอเคก็กดเข้าไป เดี๋ยวจะมารีวิว โอเค นี่ครับ แล้วมันจะเปลี่ยนหน้าตาตรงช่องเก็บของนะฮะ นี่ แล้วก็เราสร้างใหม่ขึ้นมาไม่มีของตามแถบนะฮะ คือครีเอทีฟนะ เออ ถ้าเราสร้างใหม่แบบครีเอทีฟขึ้นมามันจะไม่มีของแล้วนะครับ ดีมาก แล้วก็จะเปลี่ยนปุ่มกดตรงเนี้ยสวยกว่าเดิมนะฮะ เนี่ยอ๋อเท่อะโอเค ซึ่งการเปลี่ยนแปลงด้าน Texture Pack ก็มีแค่นี้นะ เสร็จแล้วระบบใหม่เดี๋ยวจะมารีวิวอะพอเรากดเข้าไปแล้ว ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะเขียนว่า create create อะไรอะ create ไอเนี่ย โอเค เสร็จแล้วมันก็ นี่คือเออจะ อันนี้คือผมเล่นกับหัวร้อนทีวีนะฮะ เออ โอเคก็สำหรับระบบใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ซึ่งวิธีสร้างห้องเด็กก็คือ เอ้ยไม่ใช่ แม่งทำไงวะ เอาสมมติเอาโอเค มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอขึ้นมาเนี่ย แพบแพบแพบมันจะเป็นว่างเปล่า rename ก็คือชื่อนะฮะ แล้วก็ description ก็คือคำอธิบายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไซส์ก็มันจะกำหนดมาให้เองนะฮะ เสร็จแล้วมันจะเขียนว่า เดี๋ยวเสร็จแล้วมันจะเขียนว่านะ ถ้าไม่มีเน็ตก็เล่นไม่ได้นะฮะ หมายถึงระบบนี้นะ cancel แม่มโอเค มันก็จะมี open เราก็เปิดปุ๊บ แล้วมันก็จะมี add remote player ก็คือให้เราเขียนชื่อคนที่จะเชิญให้เขามาเล่นกับเรา แล้วถ้าเผื่อเขาตอบรับคำเชิญก็จะมาเล่นด้วยกันได้นะฮะ ถึงแม้จะอยู่ไกลแค่ไหน โอเคสำหรับระบบใหม่ก็มีแค่นี้0.5.0ก็มีแค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ไปโหลดกันเยอะๆนะครับ โอเค สวัสดีครับ กดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะฮะ โอเค สวัสดีครับ